สวัสดีครับบาสนะครับ Suzuki เควินมอเตอร์นครสวรรค์นะครับวันนี้ครับบาสจะพามาชมแนวทางการแต่ง Suzuki Celerio นะครับวันนี้มีคันหนึ่งนะครับลูกค้าบาสเตรียมส่งมอบบาสก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ ลูกค้าทุกท่านนะครับเอาไว้ดูเป็นแนวทางการแต่ง Suzuki Celerio นะครับ มามาดูกันเลยนะครับ ปุ๊บเป็นคันนี้เลยนะครับ Suzuki Celerio รุ่นตัว จี แอล ซี วี ที นะครับสีขาวตัวนี้อยู่ที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับถามว่าตัวนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับ ทั้งหมดเก้าชิ้นเลยนะครับมีซุ้มล้อด้วยนะครับตัดกับสีรถดูดีทีเดียวนะครับแล้วก็แม็กนะครับ แม็กตัวนี้นะครับเป็นตัวแม็ก ขอบสิบสี่นะครับแล้วก็ใช้ยางเดิมนะครับก็ทำให้เรื่องการขับขี่จะไม่เพี้ยนไปจากเดิมเยอะนะครับแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันก็ยังดีอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ เวลาที่เราเปลี่ยนเป็นขอบสิบห้าแล้วเนี่ย ลูกค้าไปเปลี่ยนเป็นขอบสิบห้าแล้วเนี่ยเวลาที่นั่งหลายๆคนด้านหลังแล้ว จ้ำลูกระนาดนะครับก็จะมีอาการขูดซุ้มล้อนะครับซึ่ง ตรงนี้ผมมองว่า ขอบสิบสี่ล้อเดิมผมว่ามันตอบโจทย์มากกว่านะครับ ฟิล์มที่แถมให้ก็ลูกค้าก็เลือกค่อนข้างที่จะไม่มืดนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับเป็น ท่อคู่มีสปอยเลอร์ให้นะครับเป็นตัวยกเซตเลยนะครับ อ่าสวยไหมดูไว้เป็นดูไว้ว่าเป็นแนวทางการแต่งของแต่ละท่านนะครับซึ่งตัวนี้ Celerio เนี่ยราคาไม่แพงนะครับอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับตัวนี้ก็ลูกค้า ใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มด้วยนะครับ อ่าจะไม่จะไม่โล้นๆนะครับก็จะ ทำให้ดูดีมีมิตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ส่วนตัวด้านในนะครับลูกค้าก็จะติดตัวจอ Android เพิ่มนะครับพร้อมกล้องถอยเลยนะครับมาให้ทั้งเซตเลยนะครับส่วนตัว จี แอล ตัวนี้จะไม่มีตัวไมล์วัดรอบนะครับ ตัวมือ ปรับกระจกมองข้างจะเป็นเมนนวลนะครับแต่ที่เหลือจะเป็นไฟฟ้าหมดนะครับ แล้วก็ติดกล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับอันนี้ เป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะครับ ภายในตัว Celerio ตัว จี แอล เนี่ยครับ Celerio ทุกรุ่นดีกว่านะครับจะค่อนข้างโปร่งนะครับอย่างตัวบาสนั่งเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อยากให้ดูนะครับ นี่หลังคายังเหลือๆเลยนะครับนั่งสบายมากเลย โคตรโปร่งเลยนะครับแล้วก็ได้อัตราการประหยัดน้ำมันไปด้วยนะครับ ตัวเกียร์ของเขาจะอยู่ด้านบนนะครับตัว Celerio นะครับ ก็เข้าเกียร์ง่ายนะครับ ที่วางแก้ว สองจุดนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ Suzuki Celerio นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับตัว Celerio ตัว จี แอล นะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทสีขาวบวก สามพัน เนาะ อันนี้เอาไว้ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับเอาไว้ดูเป็นแนวทางการแต่งนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ชอบคลิปนี้แล้วนะครับบาสฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube บาสด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับบาสขอลาไปก่อนฝากนิดนึงนะครับส่วนสำหรับโปรโมชั่นตัว Suzuki Celerio นะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับสามารถทักหาบาสได้เลยมีโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่บอกว่ามาจากช่อง YouTube มาเดี๋ยวบาสแถม ของแถมพิเศษให้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบาสขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ